ใจให้ว่างๆนะ พอเราว่างเนี่ยนะ อัตตาตัวตนมันลดลงไปเนี่ยนะ วิบากเนี่ยมันจะหยุดส่งผลชั่วขณะ วิบากหยุดส่งผล หมายความว่ากรรมต่างๆเนี่ยมันจะหยุดส่งผลชั่วขณะนะ พอเราว่างๆนะ แล้วเราก็ อันนี้ถูมือสักสองครั้งสามครั้ง ถูมือครั้งนี้ก็คือถูมือแค่ รู้นะรู้สึกตัว ว่ามันมีอะไรที่มา ถูไปถูมาพูดง่ายนะ แต่การที่เราทำพลังงานตรงนี้นะ พลังงานเนี่ย พลังควอนตัมเนี่ย ทั้งพลังควอนตัมทั้งพลังชีวิต นะก็แล้วแต่นี่นะ เขาไม่รู้จักตัวเรานะ ไม่มีการขอไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นคือรับพลังอย่างเดียว แล้วสแกนมีก็สแกนไปอย่างเดียวพลังก็ทำงานอย่างเดียว พลังเขาจะไม่รู้จักว่านี่นายกนายขอนายงอเนี่ยไม่รู้จักนะ